รวมรถครอบครัว SUV และ เจ็ด ที่นั่ง ราคาเริ่มต้นที่ สองแสน Honda ซี อาร์ วี จัดโปรเริ่มต้นที่ ห้าแสน Fortuner เจ็ด ที่นั่งจัดให้ หกแสน เอ็ม จี เอช เอส พี เอช อี วี ข้างหน้าใหม่จัดให้ ห้าแสน เอ็ม จี เอช เอส พี เอช อี วี จัดให้ที่ สี่แสนกว่าบาท Haval เอช ซิก มีทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ จัดให้ ห้าแสนกว่าบาท Nissan X-Trail จัดให้แค่ สองแสนกว่าบาท Peugeot ห้าศูนย์ศูนย์แปด คันนี้ เจ็ด ที่นั่งเริ่มต้นที่ ห้าแสน Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ ที ไฟว์ จัดให้เริ่มต้นที่ หกแสน Mitsubishi Outlander เริ่มต้นที่ ห้าแสนกว่าบาท Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ เริ่มต้นที่ สี่แสน Mitsubishi Pajero เริ่มต้นที่ สี่แสน Volvo เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ รถ เจ็ด ที่นั่งโคตรหรูจัดโปรเริ่มต้นที่ แปดแสน Land Rover รถแบรนด์หรูจัดโปรเริ่มต้นที่ แปดแสน ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวใช้งานจุคนได้เยอะๆ ทั้ง SUV และ เจ็ด ที่นั่งก็มาจัดกันได้ มีหลายคันหลายรุ่นให้เลือกจัดโปรเริ่มต้นที่ สองแสน กว่าบาท เครดิตดี ฟรีดาวน์ถ้าใครอยากได้กดไลค์กดแชร์แล้วทักเข้ามา